ฟังดุนด่วนโค้ชทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คนใหม่น่าจับตาสุดๆ โค้ชซิโก้ที่ว่ากันว่าเป็นตัวเต็งมีโอกาสจริงไหมคลิปนี้มีคำตอบขณะที่พีรดนย์อำลาบุรีรัมย์ซบการท่าเรือเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันเช่นเคยนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมขอไปพูดถึงเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่า ยู ยี่สิบสาม ปีของเราเนี่ยกว่าจะมีทัวร์นาเมนต์อีกทีเนี่ยต้องรอปีหน้าเลยนะครับ ทัวร์นาเมนต์ปีนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรละนอกจาก FIFA Day เนี่ยจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมมาเตรียมทีมซึ่งเราควรจะต้องทำแบบนั้นแต่ปัญหาของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยก็คือตอนนี้โค้ชยังไม่มีเลยนะครับโค้ชละก็หมดสัญญาก็ออกกันไปก็ยังไม่ได้แต่งตั้งโค้ชคนใหม่เข้ามาบวกกับ บี จี ก็ออกมาแถลงข่าว ในบอกชัดเจนนะครับว่าจะไม่ได้ทำทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีแล้วทำให้สมาคมต้องรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีมาทำงานมาดูแลเองนะครับก่อนที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้ออกมาเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้โค้ชอิชิอิแล้วก็อาจารย์หลังดร.ชาญวิทย์ผลชีวินเนี่ยที่เป็นอุปนายกช่วยกันเฟ้นหาเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม คนใหม่เข้ามาคุมทีมโดยจะใช้กระบวนการในการพิจารณาหลากหลายเรื่องนะครับแน่นอนพอข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยก็มีกระแสแฟนบอลอยากเห็นโค้ชคนนู้นคนนี้มาคุมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี คนที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุดคือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ตอนนี้ว่างงานอยู่นะครับ ก็มีข่าวมาตลอดว่าเฮ้ยเอาโค้ชซิโก้ไหมเพราะโค้ชซิโก้เนี่ยก็เป็นคนที่สร้างนักเตะ สร้างทีมชาติไทยได้ในช่วงหนึ่งจำได้ไหมก็ยุคของพี่เจ ยุคของพี่อุ้มพี่ตองอะไรแก๊งนี้นะครับที่ ชุกที่ประสบความสำเร็จไปรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียและโค้ชซิโก้ก็มีบารมีแล้วก็เป็นโค้ชที่เป็นไอดอลของนักฟุตบอลไทยหลายๆคนนอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ยังเป็นทั้งเพื่อนพี่น้องโปรไฟล์ของโค้ชซิโก้น่าจะเหมาะกับการคุม ยู ยี่สิบสาม นะครับก็ทำให้แฟนบอลอยากเห็นมากแต่ล่าสุดเนี่ย มีข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับโค้ชคนใหม่ของ ยู ยี่สิบสาม มาฝากแฟนๆ Channel ต้องซุยกันนะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจบอลไทยสแตนนะเขาออกมา ตีข่าวเลยว่าโอกาสของโค้ชซิโก้ในการมาคุมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มีไหม และใครจะเป็นตัวเต็งมากที่สุดนะครับโดยเขาให้ข้อมูลในแต่ละข้อนะทางบอลไทยสแตนโดยพี่อุ้ยอายนะเขาบอกว่าการคัดสรรเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของอาจารย์หลังกับอิชิอิเป็นผู้ร่วมคัดเลือกเบื้องต้นเนี่ยเขาจะรายชื่อโค้ชที่น่าสนใจเข้ามาดูซึ่งมีตอนนี้ทั้งโค้ชคนไทยและโค้ชต่างชาติโค้ชคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น pro license ที่ผ่านอบรมมาแล้วถึงสามรุ่นก็มีหลายคนขณะที่โค้ชต่างชาติเนี่ยโค้ชญี่ปุ่นเป็นแคนดิเดตแรกนะครับขณะที่ชาติอื่นก็มีความเป็นไปได้แต่ตอนนี้มีโอกาสสูงคือไม่โค้ชไทยก็โค้ชญี่ปุ่นนะครับซึ่งพอโค้ชคนไทยเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโค้ชซิโก้ถึงมามีเอี่ยวเพราะโค้ชซิโก้เนี่ยโปรไฟล์พร้อมนะครับ pro license อดีตทีมชาติไทยประสบการณ์การคุมทีมชาติไทยแล้วก็ระดับสโมสรมีมามากแต่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมอาจารย์หลังดร.ชาญวิทย์ผลชีวินออกมาสัมภาษณ์กับทางเพจบอลไทยสแตนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโค้ชซิโก้ว่าจะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ใช่ไหมเขาบอกว่าเรื่องของโค้ชซิโก้เนี่ยเป็นการถูกพูดถึงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะโค้ชซิโก้มีชื่อเสียงแต่ว่ากันตามตรงตอนนี้โค้ชซิโก้ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกที่น่าสนใจสักเท่าไหร่เพราะในบรรดาโค้ชไทย pro license ณปัจจุบันมีหลายคนที่ผลงานเข้าตากว่าแต่ติดตรงที่มีภารกิจกับสโมสรไม่ว่าจะเป็นโค้ชแบนทศตวรรณของแบงคอกโค้ชเตี้ยสะสมของประจวบหรือโค้ชอ้นรังสรรค์ของการท่าเรือ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของผลงานประสบการณ์และความสามารถแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องดูเรื่องของ budget ด้วยว่าจะสามารถจ่ายได้หรือเปล่าโดยการประชุมเรื่องของการเลือกโค้ชคนใหม่เดี๋ยวจะมีการประชุมอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้นะครับต้องรออาจารย์หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด แล้วก็อิชิกลับมาจากญี่ปุ่นก็น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับเขาบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเฮดโค้ชคนใหม่แต่บอกว่าโค้ชซิโก้โอกาสน้อยอ่าบอลไทยสแตนพูดอย่างนี้เลยว่าโค้ชซิโก้ไม่ใช่ตัวเต็งและโอกาสน้อยมากที่จะมาคุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้เนี่ยโค้ชซิโก้คงน่าจะยากกับ ยู ยี่สิบสาม แต่ก็มีรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าโค้ช ยู ยี่สิบสาม ก็จะใช้แบบ Japan Way คือจะใช้โค้ชญี่ปุ่นมาทำทีมแต่จะเป็นใครอยู่ที่อิชิกับอาจารย์หลังชาญวิทย์ในการคัดสรรก็รอดูนะครับโอ้โหเรื่องของโค้ช ยู ยี่สิบสาม เนี่ยน่าจับตามองนะครับเพราะว่านี่คืออีกหนึ่งชุดสำคัญเพราะนักเตะชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่อนาคตเราก็ต้องคัดสรรให้ดีแต่ผมแนะนำว่าถึงแม้ว่าปีนี้มันจะไม่มีทัวร์นาเมนต์อะไรแล้วนะแต่เราควรจะตั้งโค้ชให้ไวที่สุดผมยังย้ำอยู่เสมอตั้งโค้ชให้เขามาเตรียมทีม FIFA Day แต่ละครั้งควรมีโปรแกรมให้กับ ยู ยี่สิบสาม ในการอุ่นเครื่องเราจะได้ต่อเนื่องไม่ได้ทำเหมือนเดิมคือก่อนแข่งเก็บตัวกันเดือนสองเดือนมันก็จะเป็นแบบเดิมๆเพราะเราจะไม่คุ้นชินกับ วางระบบเราจะต่างคนต่างมาจนทำให้เราผลงานไม่ดีใน ยู ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมรีบตั้งแล้วก็ FIFA Day ในปีนี้จัดโปรแกรมให้ ยู ยี่สิบสาม ลงแข่งขันด้วยเราจะได้ต่อเนื่องจนไปถึงปีหน้ากับหลายรายการที่รออยู่ก็ฝากทุกคนช่วยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับโค้ชซิโก้โอกาสคงยากโอกาสที่จะเป็นโค้ชญี่ปุ่นในการมาคุม ยู ยี่สิบสาม ค่อนข้างสูงอย่างมากณตอนนี้จากข้อมูลล่าสุดขอบคุณทางบอลไทยสแตนนะครับจากนั้นคลิปนี้ไป อัปเดตเรื่องราวการย้ายทีมของ ไทยลีกกันหน่อยล่าสุดมีดีลใหญ่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม พีรดนย์ ฉ่ำรัศมีนะครับกองกลางทีมชาติไทย ล่าสุดโพสต์อำลาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพีรดนย์เปิดใจเขาบอกว่ามันยากมากวันนี้ต้องอำลาบุรีรัมย์ระยะเวลาทั้งหมดที่ผ่านมาได้เติมเต็มความฝันของเขาในหลายๆเรื่องกับที่นี่ขอบคุณพ่อเนแม่ต่ายที่เอ็นดูดูแลเขามาตลอดเสมอมาดูแลสุขภาพด้วยนะครับทั้งสองคนที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมทีมงานทุกคนและแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคน เขามีความสุขที่ได้รู้จักทุกคนจะรักและคิดถึงเสมอฝากเชียร์นิวต่อด้วยนะครับนิวชัม ก็ลาบุรีรัมย์ปุ๊บ คือบุรีรัมย์เนี่ยเลกนี้เนี่ยเขาไปได้พิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุลมาไงไหนจะมีโควินดูเกาอะไรอีกหลายๆคน ไม่มีพื้นที่พีรดนย์ก็เลยต้องย้ายนะครับซึ่งต้นสังกัดของพีรดนย์ทีมต่อไปก็ไม่ต้องรอนานครับการท่าเรือก็จัดการคว้าตัวพีรดนย์ฉ่ำรัศมีมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยก็มีการแถลงอย่างเป็นทางการ นะครับพีรดนย์ถือว่าน่าสนใจนะน่าจะเข้ามาเติมเต็มให้กับ กองกลางของการท่าเรือให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเพราะพีรดนย์เนี่ยปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีก็จริงแต่คุณภาพของเขายังคงเล่นในไทยลีกกับทีมใหญ่ๆได้สบายนะครับนี่ก็มา การท่าเรือถือว่าท่าเรือก็ได้นักเตะอีกหนึ่งคนที่เป็นคุณภาพมาร่วมทีมน่าสนใจนะการท่าเรือฤดูกาลหน้าการเสริมทัพเนี่ยเสริมไวแล้วก็ที่สำคัญโค้ชอ้นได้ทำทีมตั้งแต่แรกเลยการท่าเรือก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่จะมาลุ้นแชมป์ในไทยลีกฤดูกาลหน้ารอติดตามรับชมกันนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะเรื่องราวในคลิปนี้ของ YouTube ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหลังจากนี้ก็จะมีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตกันเช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็จะอัปเดตเรื่องราวการโยกย้ายในฟุตบอลไทยลีกก่อติดทีมชาติไทยอิชิอิเนี่ยเขาเดินทาง ไปญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากไปพักผ่อนเนี่ยเขายังไปเป็นวิทยากรอบรมโค้ชด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะกลับมาทำงานแบบเต็มๆเหมือนเดิมรวมไปถึงฟุตบอลเจลีกก็ให้จับตามองนะครับผมรู้สึกว่าเราจะได้เห็นนักเตะไทยไปเจลีกเพิ่มแน่ๆเร็วๆนี้นะครับเลขสองอาจจะเห็นคนที่เล่นในเจลีกเนี่ยเป็น สี่ห้า คนไม่ใช่แค่เจลีกหนึ่งนะลีกสองลีกสามก็รอติดตามรับชมนะครับคลิปนี้เช่นเคยฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยนะครับขอบคุณสำหรับ สองแสน ซับเดี๋ยวมีของขวัญมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกลุ้นรับกันแน่นอนรออีกแป๊บขอเคลียร์งานก่อนช่วงนี้งานเยอะมากอ่ะฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปนี้คิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ